Bizarre อย่างนี้ก็มีด้วย
อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเธอ ลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ Bizarre อย่างนี้ก็มีด้วยนะครับในวันนี้พบกับผม MJ King พีระวัฒน์ อัฐนาคเช่นเคยนะครับในวันนี้เองครับแหมฝนตกหนักทีเดียวนะครับต้องกางร่มกันเปียกสักหน่อยนะครับให้เข้ากันด้วยนะครับกับเพลงเมื่อสักครู่นี้เจ้าสาวที่กลัวฝนนะครับคุ้นหูกันเป็นอย่างดีครับเขาเปรียบเอาไว้นะครับคุณผู้ชมว่าผู้หญิงที่กลัวการแต่งงานนั้นก็เหมือนกับเจ้าสาวที่กลัวฝนนั่นเองนะครับเข้าใจนะครับว่าการแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเพราะฉะนั้นจึงต้องใช้เวลาในการตัดสินใจสำหรับคุณผู้หญิงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงนั้นไม่มั่นใจหรือว่าลังเลใจเนี่ยนะครับบอกฝ่ายชายแต่เนิ่นๆก่อนน่าจะดีกว่านะครับไม่ใช่ว่าพอใกล้ถึงงานแต่งงานแล้วก็มาหนีหายไปเงียบๆนะครับมิฉะนั้นนะครับแทนที่จะได้สินสอดทองมั่นนั้นคุณอาจจะต้องเสียค่าฟ้องร้องจำนวนมหาศาลทีเดียวนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงครับที่มาเลเซียครับเดี๋ยวจะหาว่าผม MJ King ไม่เตือนนะครับเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าครับเมื่อเดือน 6 ที่ผ่านมานะครับที่รัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียนั้นมีชายชาวมาเลเซียคนหนึ่งครับกลายเป็นพ่อสายบัวรอเกอร์นะครับนั่นคือคุณมัสรานอับดุลรามานอายุ 32 ปีแล้วนะครับต้องกำความเจ็บปวดแบบเจ็บแปลบๆไว้ในใจลึกๆครับจากความรักที่ผิดหวังเพราะว่าในวันแต่งงานครับโอละพ่อเลยครับคุณผู้ชมแทนที่เจ้าตัวนั้นจะได้แต่งงานกับเจ้าสาวของเขาที่เฝ้ารอมานานนะครับปรากฏว่าเจ้าสาวนั้นกลับหนีหายไปจากงานแต่งงานเฉยๆครับก่อนงานเริ่มเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นงานนี้นะครับแทนที่จะได้ยิ้มหน้าบานจากงานมงคลสมรสกลายเป็นงานไม่มงคลเพราะไม่มีการสมรสไปซะอย่างนั้นนะครับเล่นเอาชายหนุ่มคนนี้ควันออกหูสิครับคุณผู้ชมเพราะว่าไหนจะรอเกอร์แล้วงานก็ล่มไม่เป็นท่าอีกด้วยค่าใช้จ่ายต่างๆนั้นก็ต้องจ่ายไปเป็นเงินจำนวนมากทีเดียวนะครับล่าสุดครับทำให้หนุ่มมาเลคนนี้ตัดสินใจยื่นฟ้องอดีตคู่หมั้นของเขาก็คือคุณนอซูริยานามัตฮัสซานครับเป็นเงินกว่า 360,000 ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณกว่า 10 ล้านบาททีเดียวนะครับโอ้โหจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับอาจจะมากกว่าสินสอดทองมั่นของบางคู่ซะด้วยซ้ำในฐานะที่เธอนั้นทิ้งเข้าไปจากงานแต่งงานครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เจ้าสาวนั้นทำใจได้หรือยังนะครับเพราะว่าไหนจะต้องโดนฟ้องร้องอีกเสียค่าเสียหายอีกจำนวนมหาศาลงานนี้แทนที่จะได้สินสอดทองมั่นมาครองนะครับอาจจะต้องขายบ้านขายรถขายทุกอย่างครับเพื่อนำเงินมาสู้กับคดีนี้นี่แหละครับแทนที่จะเป็นความรักแบบชื่นมื่นนั้นกลายเป็นความรักแบบผิดหวังอกหักดังเปราะซะอย่างนั้นนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับคุณผู้ชมว่า Bizarre อย่างนี้ก็มีด้วยนะครับมาดูคู่รักในบ้านเรากันบ้างครับผมเป็นคู่รักที่น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยนะครับแต่ความแปลกแตกต่างอยู่ตรงที่2คนนี้ครับชายหญิงคู่นี้นั้นเป็นการแต่งงานที่เหมือนกับลูกสาวแต่งกับคุณพ่ออายุห่างกันมากทีเดียวนะครับโดยที่จังหวัดพิษณุโลกครับมีคู่รักหวานซึ้งอยู่1คู่นะครับที่ทำเอามดนั้นอิจฉาอยากจะมารุมตอมครับนั่นคือคู่ของปู่เข้มนะครับอายุ 80 ปีกับคุณทวินครับวัย 48 ปีเจ้าสาวของคุณปู่คนนี้นั่นเองนะครับทั้งคู่นั้นครับคุณผู้ชมเห็นในภาพเป็นคู่สามีภรรยากันที่ตัดสินใจแต่งงานกันเมื่อวาเลนไทน์ที่ผ่านมา โดยทั้งคู่นี้บอกนะครับว่าประทับใจกันและกันในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกไม่เหงา แล้วก็จะเป็นเพื่อนกันไปจนวันตายครับ พ่อสื่อสำคัญของความรักคู่นี้เกิดขึ้นมาจากคุณลุงของฝ่ายเจ้าสาวนั่นแหละครับที่แนะนำให้ทั้งคู่นี้ได้รู้จักกัน เห็นความรักที่น่ารักอย่างนี้แล้วนะครับ เชื่อว่าในความรักนั้นยังมีด้านที่งดงามเสมอครับ เอาใจช่วยกับทุกคู่ที่กำลังรักกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคิดแล้วมั่นใจแล้วนะครับ ก็ตกลงปรงใจกันและกันนะครับ ช่วยกันคิดช่วยกันทำมาหากินครับ เพื่อจะได้มีเงินนั้นมาเลี้ยงตนเอง แล้วก็เลี้ยงครอบครัวที่น่ารักของแต่ละท่านด้วยนะครับ ว่าแต่จะมีใครอยากจะปลูกต้นรักกับผม MJ King บ้างไหมครับเนี่ยมารอมาหลายฝนหลายหนาวแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ากลัวฝนเหมือนที่กำลังตกนี้ครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าอยู่กับผมผมมีนี่ฮะ มีร่มนะครับอยู่ในร่มกับ MJ King รับรองว่าไม่เปียกฝนอย่างแน่นอน แล้วก็ไม่เปียกปอนใจด้วยนะครับ จะดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ ในวันนี้หมดเวลาของ Bizarre แล้วนะครับ แล้วก็ฝนเริ่มจะหยุดตกแล้วด้วยนะฮะเอาเป็นว่าครั้งหน้ากลับมาติดตามกันใหม่แล้วกันครับ กับช่วงของ Bizarre อย่างนี้ก็มีด้วย วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมพบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยหนอ